สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนป.3 ทุกคนนะคะ เจอกันในวิชาคอมพิวเตอร์ของครูก้อยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องห้องต่างๆในไอคอนคอมพิวเตอร์นะคะ เวลานักเรียนเปิด งานขึ้นมา เปิด My Computer นะคะ นักเรียนจะเจอกับไดรฟ์ต่างๆ หน้าตาเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ อันนี้คือนายใน My Computer นะคะ วันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับไดรฟ์ต่างๆ ว่าแต่ละไดรฟ์เนี่ยทำหน้าที่เป็นยังไงใช้เก็บอะไรได้บ้างนะคะ เราเปรียบเสมือน ไดรฟ์ต่างๆ เป็นบ้านของเราค่ะ นี่คือบ้านของเราหนึ่งหลัง หรือว่าคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องนะคะ เป็นบ้านหนึ่งหลัง ในบ้านแต่ละหลังก็จะประกอบไปด้วยห้องต่างๆ ใช่ไหมคะ ในคอมพิวเตอร์ก็เช่นเดียวกันค่ะ ประกอบไปด้วยไดรฟ์ต่างๆ อันแรก drive C นะคะ เรียกว่า drive C มีวงเล็บตัว C แล้วก็ semicolon ข้างหลังเนาะ สัญลักษณ์ drive ที่ 2 เรียกว่า drive D นะคะ drive D drive ที่ 3 คือ drive E และ drive ที่ 4 คือ drive F ค่ะ เวลานักเรียนบันทึกงาน คอมพิวเตอร์ก็มักจะถามว่าคุณต้องการบันทึกไว้ที่ไหนใช่ไหมคะ ส่วนมากนักเรียนก็จะคุ้นเคยกับ drive D D dog นะคะ เพราะว่าเวลาคุณครูให้บันทึกงานเนี่ย คุณครูจะให้บันทึกไว้ใน drive D นะคะ เรามาทำความรู้จักกับ ทั้ง 4 drive กันนะคะ drive แรกนะคะ drive C นะคะ ใช้ทำอะไร drive C นี่เปรียบเสมือนห้องนอนนะคะ ไว้เก็บของสำคัญบันทึกข้อมูลลงในคอมพิวเตอร์ drive C ส่วนมากเราจะเอาเก็บจำพวกโปรแกรมต่างๆ เช่นในคอมพิวเตอร์ของนักเรียนมีโปรแกรม Word โปรแกรม Paint โปรแกรม Microsoft Excel PowerPoint หรือว่าแม้กระทั่งเกมที่นักเรียนเอามาลงนะคะ ทุกอย่างจะถูกเก็บไว้ใน Drive C เป็นห้องที่นิ่งๆ สงบๆนะคะ เป็นห้องส่วนตัวของเรานะคะ แต่ว่าสิ่งของที่อยู่ในห้องนั้นมีความสำคัญมากก็คือโปรแกรมหรือว่าชุดคำสั่งนั่นเองนะคะ Drive C เป็นเปรียบเสมือนห้องนอนนะคะ ต่อไป Drive D นะคะทำหน้าที่คล้ายๆ Drive C เลย ก็คือเก็บของสำคัญเหมือนกัน แต่ว่า Drive D เนี่ยเก็บไฟล์งานทั่วไปนะคะ ไฟล์งานทั่วไปยกตัวอย่างเช่นเวลานักเรียนทำงานชิ้นงาน Microsoft Word นักเรียนต้องการบันทึก งานของนักเรียนก็จะบันทึกไว้ใน Drive D เก็บทุกงานเลยไม่ว่าจะเป็นเพลงที่เรียนโหลดมา หรือว่าจะเป็นรูปภาพที่นักเรียนวาดในโปรแกรม Paint นะคะ ทุกอย่างจะบันทึกไว้ใน Drive D เก็บไฟล์งานทั่วไปนะคะ เปรียบเสมือนกับห้องครัวนะคะ หลักการจำทริคเล็กๆนะคะ ต่อไป Drive E นะคะ Drive E ตัวนี้หน้าตาจะเหมือนกับมีแผ่น CD DVD วางอยู่ข้างบน Drive ตัวนี้เวลาเราใส่แผ่นดิสหรือว่าแผ่น CD เข้าไปในเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ย เราจะต้องมาเปิดใน Drive E ตัวนี้ค่ะ เราถึงจะเห็นนะคะ ถ้าเปรียบเสมือนในห้องก็จะเปรียบเสมือนห้องนั่งเล่น หรือว่าห้อง home theater ที่เปิดเข้าไปปุ๊บ เจอกับเพลง เจอกับภาพยนตร์ เจอกับหนังเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพราะว่าสำหรับใส่แผ่นซีดีนะคะ Drive E ค่ะ เหมือนห้องนั่งเล่นนะคะ ต่อไป ไดสุดท้าย Drive F นะคะ Drive F F ฟิตปลาเนาะ เป็น Drive ที่แสดงข้อมูลจากหน่วยความจำภายนอกครูก็พิมพ์ผิดเนาะ ความจำภายนอกนะคะ เช่น เวลาเราเสียบแฟลชไดรฟ์ external หรือว่าเสียบฮาร์ดดิสก์เสียบความจำสำรองอะไรเข้าไป มันก็จะเด้งขึ้น Drive F ค่ะ เช่น คุณครูเสียบข้อมูลจากแฟลชไดรฟ์จากเครื่องหนึ่งมาใส่อีกเครื่องหนึ่ง พอเอาแฟลชไดรฟ์เสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ย ก็จะเด้ง Drive F ขึ้นมา เวลานักเรียนต้องการดูข้อมูลในแฟลชไดรฟ์ตัวนี้ นักเรียนก็ต้องไปดับเบิลคลิกใน Drive F นะคะ Drive F นะคะ บางเครื่องอาจจะเป็นตัวอื่น เช่น Drive H อย่างนี้เป็นต้นแล้วแต่การตั้งค่า ตอนที่เราติดตั้งโปรแกรมใหม่ๆนะคะ ว่าต้องการให้เป็นตัวอะไรนะคะ ต่อไปมาดูใบงานนะคะ ใบงานที่นักเรียนจะต้องทำในวันนี้ พี่คลิกบอกว่าน้องๆครับ ช่วยพี่คลิกนำชื่อ Drive ต่างๆ มาใส่หน้าข้อความให้ถูกต้องด้วยนะครับ มีทั้งหมด 10 ข้อค่ะ ข้อที่ 1 มีการยกตัวอย่างไปเรียบร้อย ให้นักเรียนใส่เครื่องหมายสัญลักษณ์นะคะ อันไหนที่เรียนคิดว่าต้องเป็น Drive C แน่นอน ใส่วงเล็บ C semicolon แล้วก็วงเล็บปิดนะคะ อันไหนได้ D ใส่ตัว D ค่ะ อันไหนได้ E ใส่ตัว E อันไหนได้ F ใส่ตัว F ค่ะ ทั้งหมด 10 ข้อค่ะ สักครู่จะเป็นเฉลยนะคะ นักเรียนลองทำไปก่อนเนาะ ไม่ต้องดูเฉลยก็ได้เลยเราทำเสร็จเราค่อยมาดูเฉลยก็ได้ค่ะ ถ้าไม่มั่นใจนะคะเฉลยนะคะ ข้อที่ 1 เขาเฉลยให้นักเรียนแล้ว ข้อที่ 1 เขาถามว่า Drive อะไรก็ไม่รู้แต่มีไว้สำหรับเก็บโปรแกรมที่เราต้องการใช้ทำงานต่างๆ ทุกโปรแกรมเลยรวมตัวกันอยู่ที่ Drive C นะคะ เขาเฉลยแล้วเนาะ ข้อที่ 2 มีไว้สำหรับเก็บไฟล์งานทั่วไป อยู่ใน Drive D Dog ค่ะ ข้อ 3 เป็น Drive ที่แสดงข้อมูลในแผ่นของ CD VCD หรือว่า DVD โอ้ยข้อนี้ง่ายมาก แค่รูปภาพก็ใบ้คำตอบให้แล้วนะคะ นั่นก็คือ Drive E ค่ะ ข้อ 4 เป็น Drive ที่แสดงข้อมูลใน Flash Drive เสียบ Flash Drive ปุ๊บ ข้อมูลเด้งขึ้นมา Drive F เลยค่ะ ข้อที่ 5 เป็น Drive ที่แสดงข้อมูลเพลง ภาพยนตร์จากแผ่น DVD DVD แล้วนะ ก็ Drive E เหมือนเดิมค่ะ เหมือนข้อ 3 เลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 6 ถ่ายโอนข้อมูลระหว่าง External Hard Disk กับคอมพิวเตอร์ External Hard Disk ก็คือหน่วยความจำสำรองที่เราถือไปไหนมาไหนก็ได้ค่ะ เป็นตัวแบนๆนะคะ คล้ายๆกับ power bank ค่ะ แต่ว่ามันเป็นหน่วยความจำที่สามารถไปเสียบกับคอมพิวเตอร์ได้ ในนั้นก็สามารถเก็บข้อมูลรูปภาพวิดีโอเพลงอะไรได้เยอะแยะมากมายนะคะ ต้องการถ่ายโอนข้อมูลระหว่าง External Hard Disk เข้ากับคอมพิวเตอร์ เสียบปุ๊บไดรฟ์นี้เป็นเหมือนห้องรับแขกเลยค่ะ นั่นก็คือ ไดรฟ์ F ค่ะ ข้อที่ 7 เปรียบเสมือนห้อง home theater เป็นห้องสำหรับสร้างความบันเทิงภายในครอบครัวแน่นอนค่ะ Drive E ค่ะ ข้อที่ 8 นะคะ เปรียบเสมือนห้องนอนนิ่งๆเงียบๆ แต่เก็บของสำคัญไว้อยู่เยอะแยะมากมาย Drive C ค่ะ ข้อ 9 เปรียบเสมือนห้องเก็บของ ใช้เก็บของสิ่งของหลากหลายประเภท เก็บของได้เยอะมากเลย งานต่างๆ บันทึกไว้ Drive D ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ เปรียบเสมือนห้องรับแขก เชิญมาเลย ใครจะมาเสียบกับฉันก็มาเลย ใครจะมาก็มาเป็นห้องรับแขก Drive F ค่ะ ลองเช็คนะคะ ใครทำผิดแก้ได้ค่ะ อย่าให้แก้ได้ เดี๋ยววันที่มาเรียนโรงเรียนเดี๋ยวคุณครูทบทวนอีกรอบหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ